สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำสไลม์นะคะ เป็น ต้อนรับวันคริสต์มาสนะคะ เป็นสูตร คริสต์มาส ตรงตัวมากค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นกาว TOA ค่ะ อย่างที่สองจะเป็นภาชนะคนภาชนะที่ใช้ไว้ทำแล้วก็ภาชนะที่ใช้ไว้ใส่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีผสมอาหารค่ะ คือที่นู่นมันไม่มีสีแดงสดนะคะ มาลอนไปซื้อสองสีนี้มา มาลอนก็ไม่รู้ว่าสองสีนี้อันไหนมันแจ๊ดกว่ากัน มาลอนเลยจะใช้สองสีนี้ผสมกัน มันจะได้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีขาวเราไม่ต้องซื้อนะคะ กาวมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสบู่ค่ะ ขอเป็นสบู่สีขาวเนาะ ที่มันมีสีขาว แล้วก็เป็นน้ำยาทำสไลม์นะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งเด็กเนาะ เอาไว้ตรงนู้น อ่ะ แล้วก็น้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันก่อนนะคะ คือมาลอนอัดไปหนึ่งคลิปแล้ว แล้วมาลอนเผลอเท น้ำยาทำสไลม์เยอะ เกิน มันเลยแข็งนะคะ ใส่กาวไปเยอะๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้อง ทำสามสีนะคะ แล้วก็เอามาผสมกันค่ะ ต่อไปใส่น้ำนะคะ ค่ะจำนวนน้ำที่ใส่ไปนะคะ ก็ใส่ไป1/2ของกาวนะคะ ให้มันคลายความหนืดลงนะคะ เพราะว่า คือใส่สบู่ใส่แป้งเนี่ยกาวมันก็จะหนืดขึ้นใช่ปะ แล้วก็ถ้าหนืดมากแล้วมาใส่น้ำยาทำสไลม์มันก็จะแข็ง ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ไปประมาณเนี้ย ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ สำหรับกาวเยอะๆนะ ใส่ไปประมาณช้อนหนึ่ง คืออันนี้มาลอนใส่กาวไป กับน้ำรวมกันไปครึ่งถ้วยเลยนะ นี่ค่ะมันก็จะหนืดขึ้นนะ ต่อไปใส่แป้งเด็กไป2ปื้นนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้กาวก็ หนืด แล้ว เราก็จะมาใส่น้ำยาทำสไลม์นะคะ แล้วค่อยผสมสีทีหลังนะ คราวนี้เอานิดเดียว ต้องตวงแล้วค่ะ ก็ใส่จนกว่าจะเป็น วันนี้มาลองใส่ไปหยดหนึ่ง <laughs> คือมันเข้มข้นมากนะ หยดหนึ่งก็ โอเคอ่ะ ค่ะ ก็ใส่จนกว่าจะเป็นเลยนะ คนแล้วมัน ยังแบบ มันยังเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะคะ คือดูคลิปนี้ให้จบก่อนทำนะ นี่ค่ะ คนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะคะ ตะกี้มารอนพูดผิดนะคะ ก็ให้ ทิ้งไว้ก่อน 3 นาทีนะคะ ทิ้งไว้ 3 นาทีปุ๊บ พอคนใหม่ปุ๊บ มันก็จะ ใกล้เป็น สำหรับใครที่ทำก้อนเล็กๆนะ ก็มันก็จะใกล้เป็นนะคะ ให้คนคนคนไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ไปนิดนึง แต่ถ้าก้อนใหญ่อย่างนี้อาจจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็ ยืบ ค่ะ ไปรอกันนะคะ 5 นาที ค่ะนี่ค่ะก็เป็นก้อนแล้วนะคะ คือทิ้งไว้ 5 นาทีมันจะไม่ค่อยเป็นนะ แต่มันจะแข็งขึ้นใช่ปะ มาลอนก็จะใส่สบู่เหลว เติมเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะดืดๆด้วยนะ ดืดๆเด้งๆนะคะ เหมือนพุดดิ้งนะคะ เป็นพุดดิ้งวันคริสต์มาส ยังนวดไม่เสร็จเลยนะคะ ก็เลยจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะ ฟินนะ ต่อไปนะคะ จะแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะ อันนี้นะคะ ไม่ต้องผสมสีนะ ไม่ต้องผสมสี1อัน ผสมสี2อันนะคะ นี่ ส่วนนี้นะคะ มาเราจะผสมเป็นสีชมพู ก่อน เอ้ย สีแดงนะ นี่ สีนี้มาเราจะใส่ไปเยอะนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสีส้มแดง มันจะออกเหลืองๆ นี่สีเหมือนปาปริก้า
น่าจะในองค์กรใต้ของโต
โอ้ย อ้าว เยอะเกิน เนี่ยค่ะ อุ้ยสวย โอ้ยมือติดสี ดูดิ สวยมาก แต่อะไรคือมันเป็นสีชมพูอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ สีชมพูคือสีอ่อนของสีแดงใช่ปะ ในกล้องคือมันแดง แต่นอกกล้องคือมันชมพูส้มๆ ชมพูส้มคือโอรสใช่ปะ แต่อันนี้มันชมพูส้มจริงๆ คือมันไม่ใช่ชมพูโอรสนะ มันเป็นชมพูส้มๆ ชมพูส้มๆอะ แต่มันไม่ใช่ชมพูโอรส เนี่ย แจ๊ดมากนะ นี่แต่มันเหมือนสีแดงนะ ถ้าอยู่ที่มืดๆ โอเค ต่อไปค่ะ สีเขียว โอ้ย วางไหนนี่ วางไว้ขวดกาวนะ อ่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเป็นก้อนเลย อุ้ยมันติดสีชมพูด้วย ไม่เป็นไร อุ้ยสีเขียวสวยนะ อุ้ยอ่ะขาด นี่สีเขียวสวย เขียวโอเค คลิปนี้ยาวมากอะ นี่เข้มมาก อุ้ยมันเริ่มเข้มแล้วนะ เขียวสวยมาก ค่ะ ก็ได้ ทั้ง แดง เขียว และ ขาวค่ะ นี่เราจะวางเป็นอย่างนี้นะคะ
ไหนมาล่ะ
ให้ สีขาวอยู่ตรงกลางแล้วว่าคั่นระหว่างสีเขียวกับสีแดงนะ แล้วก็ สีแดงเยอะป่ะ นี่ค่ะ โอ้ข้างนี้สวยนะ สวยสวยสวย เอ้ย ค่ะ สีก็จะเป็นอย่างนี้เลย ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ก็ Merry Christmas ค่ะ